สวัสดีครับ พบกับการประกวดภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 ในงาน สานไทย ใจรัก นักกวีศรีสุนทร ครั้งที่ 4 กิจกรรมนี้จัดทำโดยคุณครูธนินท์รัตน์ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณ หรือครูโยนะครับ พร้อมด้วยคณะคุณครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ กิจกรรมการประกวดนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมของงาน สานไทย ใจรัก นักกวีศรีสุนทร ครั้งที่ 4 หัวข้อ ทัศนาออนไลน์ จรุงจิต จำเริญใจ อักษราไทยยั่งยืน ปีนี้เสนอตอน งามพิลาสพริ้งพราย เฉิดฉายวรรณกรรม เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 นี่คือโปสเตอร์ของป.6 นะครับ ปีนี้สายชั้นป.6 เรามีการนำเสนอวรรณกรรมออนไลน์ เรื่องโคลงโรคนิต และการประกวดเขียนเรื่องเชิงสร้างสรรค์ หัวข้อ มรดกสมบัติชาติ เอกราชภาษาไทย การประกวดเขียนเรื่องเชิงสร้างสรรค์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เกณฑ์การประกวดเขียนเรื่องเชิงสร้างสรรค์ ลายมือ นักเรียนจะต้องมีลายมือที่สวยงาม สะอาด เรียบร้อย ความสร้างสรรค์ การเขียนของนักเรียนต้องแปลกใหม่ น่าสนใจ และได้ใจความ ท้ายที่สุด คือองค์ประกอบ นักเรียนจะต้องสะกดคำให้ถูกต้อง สมกับเป็นคนไทย และเขียนให้ได้ 5 บรรทัดเท่านั้น ไม่มากเกินไป และไม่น้อยเกินไป ขอให้เขียน 5 บรรทัดเท่านั้น หัวข้อ มรดกสมบัติชาติ เอกราชภาษาไทย ตีความจากหัวข้อที่กำหนด มรดกหมายถึง สิ่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ หรือสืบทอดมาจากบรรพกาล สมบัติชาติหมายถึง ความถึงพร้อมของชาติ เช่น ทรัพย์สิน สถาน วัตถุ ค่านิยม วัฒนธรรม ความดีงามของชาติ เอกราชหมายถึง เป็นอิสระแก่ตน ไม่ขึ้นแก่ใคร ภาษาไทยหมายถึง ภาษาราชการของประเทศไทย รูปแบบการเขียน 1. เขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ของนักเรียน ลงในสมุด 2. เขียนวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 3. เขียนการเขียนเรื่องเชิงสร้างสรรค์ หัวข้อ มรดกสมบัติชาติ เอกราชภาษาไทย 4. เขียนจำนวน 5 บรรทัดเท่านั้น ไม่น้อยกว่านี้ และไม่มากกว่านี้ 5. เขียนเรียบร้อย สร้างสรรค์ สะอาด สะกดถูกต้อง สามารถวาดรูปตกแต่งได้ตามความสวยงามของนักเรียน นี่คือตัวอย่างของการเขียนลงสมุด ขอให้นักเรียนขึ้นหน้าใหม่ เขียนด้านบนบรรทัดที่ 1 เด็กชาย เด็กหญิง ชื่อของนักเรียน นี่คือตัวอย่าง เด็กชายรักเรียน หมั่นเพียร ป.6/5 เลขที่ 56 ขีดเส้นใต้ บรรทัดต่อมา เขียน วันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ขีดเส้นใต้ บรรทัดต่อไปเขียน การเขียนเรื่องเชิงสร้างสรรค์ บรรทัดต่อไปเขียน หัวข้อ มรดกสมบัติชาติ เอกราชภาษาไทย จากนั้นให้นักเรียนเริ่มเขียนเรื่องเชิงสร้างสรรค์ โดยบรรทัดที่ 1 ขอให้ย่อหน้าอย่างน้อย 2 ช่อง เขียนทั้งหมด 5 บรรทัดเท่านั้น การส่งงาน 1. ให้นักเรียนถ่ายรูปผลงานของตนเองเพิ่มในอัลบั้มรายส่งงานของห้องที่ครูประจำชั้นเป็นผู้กำหนดให้ 2. ถ่ายรูปตนเองพร้อมถือผลงานในมือเพิ่มในอัลบั้มลายส่งงานของห้องที่ครูประจำชั้นเป็นผู้กำหนดให้ เราใช้แอปพลิเคชัน LINE เนื่องจากมีความสะดวกและง่ายต่อการใช้งาน นี่คือตัวอย่างของการเพิ่มรูปตนเองและถือผลงาน ให้นักเรียนทำแบบนี้ เพื่อจะได้ทราบว่านักเรียนเป็นผู้เขียนจริง และผลงานชิ้นนั้นเป็นของนักเรียนจริง ข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด กำหนดส่งผลงานภายในวันพุธที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ก่อนเวลา 16 นาฬิกา หรือ 4 โมงเย็น นักเรียนป.6 ทุกคนต้องส่งผลงาน เนื่องจากเป็นคะแนนรายวิชาภาษาไทย หากพบว่านักเรียนคนใดคัดลอกผลงานมาจากอินเทอร์เน็ต ไม่ว่ากรณีใดๆ คณะกรรมการตัดสินขอตัดสิทธิ์ในทุกกรณีในการเข้าประกวด การตัดสินของคณะกรรมการนั้น ถือเป็นที่สิ้นสุด ผู้เข้าประกวดไม่สามารถเรียกร้องใดๆได้ เกิดเป็นคนไทย ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูโยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ